เอาละ อ๋อชิบหายไม่ตก เอาละ เอาละ สวัสดีท่านด้วย นะนี่สู่รายการ Kalosz Tv กับผมคาร์ลอส และนี่ เราก็มาอยู่กับ ตัวละครของผม ที่ชื่อว่าลอสนั่นเอง แล้วที่คุณเห็นอยู่นี้ นั่นก็คือ ปุ่มสี แดง ซึ่ง มันทำอะไรได้เหรออย่าไปรู้เลยเดี๋ยวกูตาย ยังไง เฮ้ยอย่าลั่นดิ เอาละ ถ้าคุณ ไม่ยอมกด Subscribe ที่มันเป็นปุ่มสีแดง ผมจะ ระเบิดบ้านตัวเองให้ทุกท่านดูเป็นคลิปสุดท้าย ว้าว Yeah เอาละ ทุกท่านด้วย อยู่กับผมลอสเช่นเดิม เพิ่มเติมคือ กูมีไมค์แล้ว ไม่เยี่ยง โหไอ โทรศัพท์ไม่สุดตีนเลย แล้วกูปะ ฮัลโหล ใครอะ โทรผิดไอ้บ้า ดูดปุ้นแป๊บ ไอ้สัตว์ ครับ ครับ ผมอยู่ที่ออฟฟิศครับ ต้องการอะไรครับพิซซ่าเหรอ กูไม่ใช่บริษัทส่งคอมพิวไอ้กูพูดผิด ฮัลโหลอ๋อยังไม่โทรมา ดูดปุ้นแป๊บ สูดเข้าไปในจมูก เอื้อ ฮะ โถ่เอ้ย ดูปุ้นแป๊บกูโดบก่อนโดบ โอ้เมื่อไหร่จะโดบอ่ะ โดบขึ้นจมูก ฟี อะไรอีก พูดเหี้ยมึง พูดอะไร กูรู้ว่ามึงต้องการข้าวบาย มุกเหี้ยวะเนี่ยเอาละดูดปุ๊บ งับ โทรเหี้ยตอนนี้ มานี่ฮัลโหลครับ ครับ โทรผิดแล้วโทรผิด มึงอย่าขึ้นมาอีกนะถ้าขึ้นมาอีกนี่ชิบหายกูเลยนะ เฮ้ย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  เชี่ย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 มึงก็โทรมาอีกอ่ะเอา โอ้กูจะผ่านเมื่อไหร่เนี่ยฮะ กูหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเลยฮัลโหล คือมีคนกำลังทารุณฆาตกรรมผมนะครับโดยการเอาไอ้ปุ่มแดงๆครับมาฮะ กูก็รับอยู่นี่ งั้นบายกูไม่คุยแล้ว อะไรของมึง กูเพิ่งโทรไปหามึงเมื่อกี้ จริง งั้นแค่นี้ก่อนนะผมกำลังทำงานอยู่ งานนี้เหรอกูโดนจับตัวมาเนี่ย ปล่อยสักที แม่งตัดสายจริงด้วย อย่าลืม กด subscribe ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะตรงนี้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  ที่นิ้วผมชี้อยู่เนี่ย โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ใช่นะดูปุ๊บก่อน นะกูรู้ทัน สวยผมแป๊บ สีแจ่มมากเลย ไอชิบหายแล้วเวลาจะหมด มัด อย่าเพิ่ง กูกำลังทำงานอยู่นะไอ้ปุ่ม อย่าให้กูต้องหัวร้อนอย่าฟักแก แลมด็อกเก็ตโอเคเรามีแสงไฟมาแล้วนะครับเพื่อเพิ่มความสว่างแจ่มมาก ขอบคุณทีมพัฒนาผู้สร้างที่นำหลอดไฟ มาให้ผมเพื่อความสว่าง อันแจ่มนะฮะ ทำไมไฟกระพริบอะนะไม่สนใจมันเลยมันไม่ได้ช่วยอะไรก็หน่อย เอ้ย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  เอ้ย เอ้ยกูรู้แล้วเพราะอะไรมึงมานี่ดิปัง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 มึงต้องเคาะใช่ไหมฮะ จริงด้วยต้องเคาะ มึงจะเอานิ้วจิ้มไปสิมึงเอามือนิ่งๆเป็นไหมเนี่ยฮะ เอ้ย พ่อง กูรู้สึกไม่ชอบละ ไม่ชอบเกมนี้เลยเชี่ย กูปล่อยเมาส์ได้เลยเนี่ย จนกว่าแม่งจะมี ตัวเหี้ยอะไรมุดเข้าไป แล้วกูจะ ตบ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  มึงอย่ามาโผล่อีกนะ ไอ้สัสกูเพิ่งตบมึงไป ดูชุดผมสิเห็นตัด กูกำลังพูดอยู่ เห็นชุดผมไหม ชุดผมเนี่ยทำมาจากหนังอิลูมินาติของแท้ 100% เลยนะ อิลูมินาติเล่นกูแล้ว พูดทำไมวะกูไม่รู้จะพูดอะไร วางเมาส์ จนกว่าจะมีแมงเม่าต้องเข้ากองไฟ งักโอ้ย นี่ถ้านิ้วกลางนี่มันจะโคตรเทพ อะไรครับลูก ลูกหัวลูกครับ ตบ ตบมากตบด้วยหลังมือครับตบด้วยหลังมือ อย่าใจร้อน วัยรุ่นใจร้อนโอ้ ตบขอดอกทีหนึ่ง ปัดปัดปัด ต่อเอื้อเฮีย มือแถมด้วย3 ที ทำไมมันเป็นลงวะ ตูดพ้น เอื้อ มือแม่งชอบลั่นเนี่ย นะครับ ใครชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe ด้วยนะ ถ้าใครอยากดูอะไรฮาๆอย่างนี้อีกนะครับก็สามารถเว้นไว้ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม